รู้หรือไม่ มีหินที่โตขึ้นเองอยู่ในโรมาเนีย ในโลกที่เรารู้จัก หินคือสิ่งที่นิ่ง เฉื่อย และไม่เปลี่ยนแปลง แต่ว่าถ้ามีหินที่โตขึ้นเองเหมือนสิ่งมีชีวิตล่ะ เรื่องนี้ไม่ได้มาจากนิยายหรือภาพยนตร์แฟนตาซีนะ แต่มันคือความจริงที่เกิดขึ้นในประเทศโรมาเนีย และนักวิทยาศาสตร์ทั่วโลกต่างให้ชื่อมันว่า หินที่มีชีวิต ปรากฏการณ์ประหลาดกลางหมู่บ้านเล็กๆ ในหมู่บ้านเล็กๆ แห่งหนึ่งชื่อว่าคอสเตสตี ตั้งอยู่ในเขตวันเซียของโรมาเนีย มีหินประหลาดรูปร่างกลมๆคล้ายไข่ หรือบางก้อนดูเหมือนเห็ด แต่สิ่งที่ทำให้หินเหล่านี้แตกต่างจากหินทั่วไปคือ มันสามารถโตขึ้นได้จริง ชาวบ้านเรียกมันว่า โทรวานส์ คำนี้มาจากภาษาละติน โทรวาเร แปลว่าการเจริญเติบโต เพราะพวกเขาพบว่าหินเหล่านี้จะขยายตัวและเพิ่มขนาดหลังฝนตก หินที่หายใจได้ เมื่อฝนตกลงมาบนพื้นที่แห่งนี้ หินทรงกลมเหล่านี้จะเริ่มพองตัวและโตขึ้นช้าๆ บางก้อนโตขึ้นจากขนาดเท่ากำปั้น กลายเป็นขนาดเท่าลูกฟุตบอล และในบางกรณี พวกมันยังสามารถแตกหน่อได้ด้วย นักวิทยาศาสตร์พบว่าหินเหล่านี้จะเกิดการงอกออกมาเป็นก้อนเล็กๆที่ผิว เหมือนต้นไม้ที่มีลูกใหม่เติบโตจากลำต้นเดิม และเมื่อเวลาผ่านไปหลายสิบปี ก้อนเล็กนั้นก็จะแยกตัวออกกลายเป็นหินลูกใหม่ที่สามารถเติบโตต่อไปได้เอง คำอธิบายจากวิทยาศาสตร์ แม้จะดูเหมือนมีชีวิต แต่แท้จริงแล้วโทรวานส์ไม่ใช่สิ่งมีชีวิต มันคือผลของกระบวนการทางธรณีวิทยาที่ซับซ้อน โทรวานส์ประกอบด้วยทรายซิลิกาที่เกาะกันแน่นด้วยแร่คาร์บอเนต เมื่อฝนตก น้ำจะซึมเข้าสู่เนื้อหิน และแร่คาร์บอเนตจะทำปฏิกิริยากับน้ำ ทำให้เกิดแรงดันจากภายใน แรงนี้ดันให้ทรายใหม่สะสมรอบๆก้อนเดิม ผลคือ หินดูเหมือนโตขึ้น พูดง่ายๆคือมันขยายตัวจากแรงทางเคมี ไม่ใช่การเติบโตแบบสิ่งมีชีวิต แต่ผลลัพธ์ดูเหมือนมีชีวิตมาก หินที่มีอายุหลายล้านปี นักธรณีวิทยาคาดว่าหินโทรวานส์เหล่านี้ก่อตัวขึ้นเมื่อประมาณ หก ล้านปีก่อน ในยุคที่พื้นที่บริเวณนี้เป็นส่วนหนึ่งของทะเลสาบโบราณ เมื่อเวลาผ่านไป ตะกอนทรายและแร่แคลเซียมคาร์บอเนตสะสม จนกลายเป็นก้อนหิน ก่อนที่จะถูกน้ำฝนและการกัดเซาะทำให้มีรูปร่างกลมมนแบบที่เห็นในปัจจุบัน สิ่งที่น่าทึ่งคือ บางก้อนมีลวดลายวงแหวนภายในคล้ายวงปีของต้นไม้ เมื่อตัดดูตามขวางจะเห็นชั้นทรายซ้อนกันทีละชั้น ซึ่งเป็นหลักฐานของการขยายตัวในช่วงเวลาต่างๆ หินที่เคลื่อนไหวได้ ชาวบ้านในพื้นที่ยังเชื่อว่าโทรวานส์เคลื่อนไหวได้ เพราะพวกเขาพบว่าหินบางก้อนเปลี่ยนตำแหน่งหลังฝนตก นักวิทยาศาสตร์อธิบายว่าเมื่อหินดูดน้ำจนหนักขึ้น มันจะเคลื่อนตัวช้าๆบนพื้นดินเปียก เหมือนลูกบอลโคลนที่กลิ้งอย่างช้าๆตามแรงโน้มถ่วง แต่เมื่อมองจากสายตาคนทั่วไป มันคือหินที่มีชีวิตที่เดินเองได้ พิพิธภัณฑ์กลางแจ้งที่ไม่เหมือนที่ไหนในโลก ทุกวันนี้พื้นที่ที่เต็มไปด้วยหินโทรวานส์ถูกจัดทำให้เป็นพิพิธภัณฑ์กลางแจ้ง ตั้งแต่ปี สองพันห้า โดยองค์การยูเนสโกให้การคุ้มครอง นักท่องเที่ยวจากทั่วโลกเดินทางมาชม บางคนเชื่อว่าหินเหล่านี้มีพลังงานบวก หรือพลังจักรวาล บางคนถึงกับนำหินขนาดเล็กกลับไปบูชา เพราะเชื่อว่าจะช่วยให้ชีวิตเติบโตเหมือนหิน แต่เจ้าหน้าที่ได้ออกกฎห้ามนำหินออกจากพื้นที่ เพราะต้องการรักษาปรากฏการณ์ทางธรรมชาติอันหายากนี้ไว้ ความลึกลับที่ยังหาคำตอบไม่ได้ แม้จะมีคำอธิบายทางวิทยาศาสตร์ แต่ยังมีสิ่งที่นักวิจัยบางกลุ่มสงสัยคือ ทำไมบางก้อนถึงขยายตัวเร็วมากกว่าก้อนอื่น และทำไมบางก้อนถึงมีรูปร่างคล้ายสิ่งมีชีวิต เช่น เห็ด หรือสัตว์เลื้อยคลาน บางนักธรณีวิทยาเสนอว่า อาจมีแร่ธาตุบางชนิดหรือปฏิกิริยาทางจุลชีวะเข้ามาเกี่ยวข้อง แต่ยังไม่มีหลักฐานชัดเจน จึงไม่น่าแปลกใจที่ชาวบ้านในพื้นที่จะเรียกมันว่า หินที่หายใจได้ หินที่บอกเล่าความอดทนของธรรมชาติ ในมุมมองของนักธรรมชาติวิทยา โทรวานส์คือเครื่องเตือนใจถึงพลังของเวลา หินเหล่านี้ไม่ได้รีบร้อน โตขึ้นเพียงปีละไม่กี่มิลลิเมตร แต่คงอยู่มานับล้านปี เหมือนธรรมชาติที่ไม่ต้องเร่งรีบ แค่ทำหน้าที่ของตัวเองอย่างเงียบๆ บางทีสิ่งที่มนุษย์เรียกว่าชีวิต อาจไม่จำเป็นต้องมีหัวใจเต้นหรือสมองคิด แต่อาจหมายถึงสิ่งที่เปลี่ยนแปลงและเติบโต ไม่ว่ามันจะช้าเพียงใด